พรุ่งนี้จะปิดเซิร์ฟใช่ไหมระหว่างวันเนี้ยพี่โดบขายพรุ่งนี้เหรียญขึ้นกลับวันเนี้ยพี่โดบบอกว่าเดี๋ยวเหรียญแม่งขึ้นพี่โดบไม่ขายแต่พรุ่งนี้เหรียญลง น้องๆเอาไง น้องๆจะเอาไงไหนบอกพี่โดบมาเลยนะเดี๋ยวพี่โดบจัดให้ หกบาท หกจุดหกเจ็ด เนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นราคาที่คุ้มกำไรผมอยู่ ยังไงก็ได้เท่าเดิมอะยังไงก็เท่าเดิมแต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้กำไรสูงขึ้นเพราะว่าเพราะว่าเกมปลามันเป็น oracle ใช่ไหมถ้าเกิดเหรียญมันลงมันจะได้เหรียญเยอะขึ้นใช่ป่ะ เพราะว่าจะขายปุ๊บมันจะได้ราคาเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดเราเก็บเหรียญไว้ขายตอนราคาขึ้นเราก็ได้กำไรเยอะขึ้นวัดดวงไปเลยเหรอเฮ้ยผมก็คงต้องขายอะ เนาะ ขายแล้วกันถอนทุนไปก่อนจะโฮจะอะไรอะค่อยว่ากันถอนทุนไปก่อนดีกว่าผมว่านะพี่อยากให้น้องๆเหรียญขึ้น maximum change หนึ่ง เอ็ม ไอ้เหี้ยมันแลกได้สูงสุด หนึ่ง เอ็ม นี่หว่ามันแลกได้สูงสุด หนึ่ง เอ็ม ลืมเลยแล้วแลกอีกได้ปะอ๋อแลกสองครั้งโอเคแลกสองครั้งก็ตกใจหมดเลย นึกว่าบินซะแล้ว เฮ้ยตัวนี้ล้านเจ็ด เฮ้ยนี่ได้เยอะแปลกๆไอ้เนี่ยตัวนี้ล้านสี่อย่างเซ็งเลยมันเป็นไปได้เหรอวะ มันหายไปไหนวะเดี๋ยวกูไปยืนตกแข่งกับใครก่อน ไอ้เหี้ยแต่ตัวนี้ล้านแปด เอ๊ะไอ้สัตว์ทำไมไม่เท่ากัน แปลกๆนะพวกมึงอะไปตกเกินเดี๋ยวกูก็โดนแบนอีกแสดงว่ามันได้พอๆกันแหละ มันได้เฉลี่ยแล้วอะได้เยอะกว่าเดิมได้เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมีตัวที่ได้น้อยกับตัวที่ได้เยอะมากเกินไปปลาเกินเปล่าจานเออเชี่ยแม่งเกินหรือเปล่าวะไอ้สัตว์ทำไมแม่งต่างกันสามหมื่นเลยวะ ผมตกวันเสาร์วันอาทิตย์วันก็วันนี้ไม่ได้ขายสามวันไม่เกินนะไม่เกินนั้นนะหนึ่งเก้า ศูนย์ อ่าห้าร้อยอะ โอเคอ่ะเหลือแค่นั้นหนึ่งเก้าสามร้อยเหลือหกร้อยอ่ะแกถูกมากนะครับเกมนี้ เออถูกอยู่ถ้าเข้าตั้งแต่แรกคงมี ปลาสิบจอแล้วมั้งกูก็ว่างั้นแหละแต่ว่าเข้าตั้งแต่แรกมันก็ เออมันน่าจะคืนทุนตอนนี้กำไรเยอะๆจุกๆไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรหรอกพี่โดบชอบมาช้าหนึ่งมาช้าสอง ถ้าเกิดมาทันก็เกมแตก <laughs> เองเอาไงอะเอาไงเอาไงเอาไงกับพี่โดบ bet ถูกไงตอนแรกเออใช่ bet ถูกตอนแรกถูกมากๆถ้าเข้าแรกคงต้องใช้บอทนอกถ้าตอนนั้นผมเล่น พิกเซลกับคุณแบงค์ป่านนี้ผมก็นอน สบายชิวๆไปแล้วเสร็จแล้วผมขายเลยแล้วกันไม่ต้องรอพรุ่งนี้ปิดเซิร์ฟหรอก ปิดเซิร์ฟไปก็เท่านั้นได้สามร้อยห้าสิบ โอ้เยอะอยู่นะ ปกติผมจะได้แค่วันละร้อยร้อยสิบอ่ะ อันนี้ถือว่าเยอะนะเยอะกว่าเดิมนิดนึง เยอะดิกูตกได้เยอะไอ้สัตว์ จะไม่เยอะได้ไงขายเลยจานเงินเราเอาคืนก่อนใช่ครับผม สามร้อยห้าสิบสามนะเดี๋ยวส่งไปเลย ส่งมาที่นี่ดูดูดูผมขายดูผมขายไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู พรุ่งนี้เดี๋ยวผมรอเจ็บใจให้แล้วกันว่าเหรียญขึ้นอ่ะ ผมอยากให้ทุกคนได้เหรียญขึ้นเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเหรียญขึ้นไง ให้ทุกคนขายแพงๆ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคกูเสียละเองกูขายพรุ่งนี้ทุกคนจะได้รอขายแบบตอนเปิดเซิร์ฟแบบสบายๆใจไง พี่โดบเสียสละแล้วบอกงี้ อันนี้ผมถอนไปแล้วนะ ล่าสุดผมถอนไปแล้วนะทุกคนนะ ผมถอนเงินออกไปใช้เรียบร้อยแล้วไอ้นี่แหละครับไม่ได้ใช้เองนะผมถอนไปแล้วรอบที่แล้วนะผมถอนไปแล้ว แปดพัน เอาไปลบกับ สองหมื่น ต้องตามอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อันนี้หมายถึงว่าค่าปลาค่าเหยื่อนะอันนี้ค่าเหยื่อนะ ต้องตามอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่าเติมรอบแรกอ่ะเกือบคืนทุนแล้วอีกประมาณไม่ไม่เกิน ไม่ถึงพันอะ อีกรอบเดียวอะเหรียญขึ้นนิดหน่อยแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ทุกคนจังหวะนี้เหรียญขึ้นนิดนึงจังหวะนี้ ขายหมดเลยหกสิบสองดอล โอ้โหเป็นไงแล้ว ขายไปแล้วก็มีอยู่ สองพันสี่ร้อย แล้วได้มา สองพันสี่ร้อย บวกกับ แปดพัน ตอนนี้ก็ถอนกับเกมปลามาหมื่นหนึ่งแล้วเล่นมาตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่อ่ะมันมีประวัติบอกกูไหมนี่ น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหกมั้ง เออยี่สิบหก สิบวันแล้ว ได้เงินง่ายแปลกๆไอสัตว์ เติมน้อยแล้วได้เงินได้เงินง่ายแปลกๆไอ้เหี้ยแล้วมึงดูเกมนี้ เติมเยอะนะสามหมื่นเหี้ยบริษัทยักษ์ใหญ่ V-Mate ค่าย V-Mix ไอสัตว์ดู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  ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ปิดแปดโมงเปิดสิบเอ็ดโมงนะฮะก็รอรอว่าอัปเดตมาจะมีอะไรถ้าเกิดมันอัปเดตเรื่องเพาะปลูกขึ้นมาแล้วต้องใช้เหรียญ CVTX เข้าไปใช้เนี่ยคือเตรียมตัวเลยมูลนะซึ่งผมได้ทำพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วพิธีกรรมเหรียญขึ้นก็คือการที่ผมขายเหรียญก่อนนะฮะซึ่งเป็นการขายหมูของผมเอง นะอันนี้คือพิธีกรรมที่ผมทำให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นพรุ่งนี้เหรียญอาจจะประมาณสิบบาทได้นะ ไม่เชื่อนะฮะไม่ลบหลู่อย่าเชื่อนะฮะลองดูกันได้นะฮะโอเคครับสำหรับเกมตกปลานะฮะใครที่ สนใจเนี่ย กำลังมีความคิดว่าจะเล่นใหม่จะเข้าใหม่เนี่ยจะเข้าใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าเดี๋ยวผมจะมีร้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำร้านให้แล้วกันนะครับเติมถูก นะแพ็ค สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเหลือประมาณ สองพันสองร้อย นะ บี วี พี ก็ประมาณ สองพันสามร้อย สามารถเล่นได้เลยต่างจากที่ผมเล่นต่างจากที่เติมเองเนี่ยแพ็คเบ็ด สองพันเจ็ดร้อย นะ แล้วก็ค่า วี พี อีกจะประมาณ สามพัน แต่ถ้าเกิดใช้เติมผ่านร้านเนี่ย ก็จะเหลือ สองพันสองร้อย นะครับ ก็อันนี้ก็เติมมาหลายคนแล้วลักษณะเติมมาหลายคนแล้ว น่าจะปลอดภัยอยู่ฮะเพราะเดี๋ยวผมก็จะเติมถ้าเกิดผมเปิดจอเพิ่มผมจะเติมเหมือนกันนะครับผมก็จะเติมเพิ่มเหมือนกันเปิดแม่งอีกจอหนึ่งไปเลยไปไอ้ห่า